รักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะไปกันได้ไกลแค่ไหน ก็ต้องบอกว่าไกลมากนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ หนึ่งถึงสาม ปี หรือในระยะใกล้เลยนะคะ คนคนนี้นะพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันกับคุณ เขาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ มีความกตัญญูรู้คุณคน แล้วก็เป็นคนที่เมื่อได้รักใครแล้วก็จะวางความรู้สึกที่มีต่อคนคนนั้นได้ยากมากๆนะคะ เพราะนั้นคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่เป็นคนชอบวางแผนนะคะ เป็นคนที่รู้ว่าจะไปยังไงกับชีวิตของคุณกับคุณดีนะคะ เขารู้ว่าเขาควรจะใช้ชีวิตหรือปฏิบัติตัวต่อคุณอย่างไรนะคะ คนคนนี้เมื่อได้รักใครแล้ว เขาก็จะเป็นคนที่รักอย่างมากมายนะคะ รักที่สุด รักชนิดที่แบบว่าพร้อมที่จะให้คุณได้ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ คนคนนี้พร้อมมากๆ เขาไม่เคยคิดที่จะหักหลัง เขาไม่เคยคิดที่จะทำให้คุณเจ็บปวดหรือทุกข์ทรมานอะไรนะคะ ความสัมพันธ์ที่จะไปต่อกันน่ะ เขาคาดหวังและเขาก็คาดคิดด้วยว่าเขาจะใช้ชีวิตที่มีความสุขในบั้นปลายของชีวิตอยู่กับคุณไปจวบจนสิ้นอายุไขนะ คนคนนี้เขาคิดไว้แล้วว่าเขาจะเปย์ เขาจะให้ เขาจะจ่าย เขาจะช่วย support ดูแลนะคะ เขาคือสายเปย์ตัวจริง เขาคือคนที่เข้ามาอยู่กับคุณแล้วอ่ะ มันจะมีความมั่นคงในชีวิต จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ความสัมพันธ์นี้ได้ไปต่อกันอย่างแน่นอนนะ ถ้าหากว่าคุณยินยอมพร้อมใจหรือรับรักเขาเข้าไปแล้วอ่ะ คุณก็จะไม่มีวันที่จะตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตของคุณได้ เพราะฉะนั้นรักครั้งนี้นะคะ เมื่อไปด้วยกันแล้วอ่ะ ก็จะไม่มีวันที่จะตัดขาดจากกันได้นะคะ มันจะมีแต่ความชัดเจนถูกต้องนะคะ สิ่งที่ไม่ชัดเจน หรือบุคคลที่สาม หรือใครที่จะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสั่นคลอนนั้นเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะมีความก้าวหน้าและพัฒนานะคะ เอ่อ จะเจริญเติบโตนะคะ เหมือนเปรียบดังแบบใบไม้นะคะ มันมีความแตกใบนะคะ หรือว่าการติดต่อสื่อสาร การเข้าหากันและกันนั้นน่ะ เขาจะให้ความสำคัญกับคุณนะคะ เขาซีเรียสจริงจังที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้จะไม่มีวันจบนะคะ จะเป็นความรักที่เมื่อเริ่มต้นแล้วอย่างที่บอกนะคะ ก็จะไปจบที่นาทีสุดท้ายของชีวิตนะคะ จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้เป็นความรักที่หนักแน่นมั่นคง และคุณทั้งคู่ก็จะได้ใช้ชีวิตกันไปตราบนานเท่านานค่ะ